ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยน หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง ที่คล้ายกับคูโบต้า rt นะครับ แต่เป็น ชื่อว่า magnum นะครับ magnum หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็อาการเสียมานะครับคือ หม้อน้ำรั่วนะครับ ก็เลย จะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยใช้เป็นของ rt นะครับ มาใส่แทนนะครับ เพราะว่า ของเดิมนะครับ มีการผุ เจ้าของก็เลยให้เปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ ก็ สองพัน ปลายๆนะครับ ราคาหม้อน้ำนะครับ ถ้าว่าเป็นของเทียมก็ประมาณพัน พันปลายๆหรือถึง สองพัน นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับที่เขาขายกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ มาดูวิธีการถอดประกอบนะครับ ก็อย่างในคลิปนะครับน็อตก็จะเยอะนะครับ เพราะว่าต้องถอดจนหมดนะครับ ด้านบนนะครับ ก็มี ฝากระโปรงนะครับ หรือว่าถังน้ำมันฝาครอบสายไฟนะครับ ต่างๆนานานะครับ ก็เป็น น็อตเบอร์สิบซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับที่มีอาการผุนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เครื่องที่เลียนแบบนะครับ ที่เจอพบมากเลยก็คือ หม้อน้ำผุนะครับ ก็สาเหตุก็น่าจะเป็นที่ เติมน้ำที่ไม่สะอาดหรือว่าเป็นน้ำที่เป็นกรดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็แนะนำที่น้ำที่เขากรองแล้วนะครับ กรองที่เราใช้ดื่มกันนะครับหม้อน้ำเราจะได้ยืดอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าเขาได้กรองกรดกรอง สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในน้ำออกนะครับ น้ำก็จะ หม้อน้ำก็จะไม่ไม่ผุกร่อนเร็วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่อระบายนะครับ ท่อระบายที่อยู่ บนติดกับฝาหม้อน้ำนะครับ ติดกับคอหม้อน้ำนะครับ ก็แนะนำให้ใส่สายยางนะครับ เมื่อเครื่องเราเกิดความร้อนนะครับ น้ำก็จะเดือดนะครับ น้ำก็จะระบายออกนะครับ เราก็ ใส่ท่อยางไว้นะครับ เพื่อจะ ไม่ให้น้ำในหม้อน้ำนะครับ ไหลออกมาเปียกอ่า รังผึ้งนะครับก็จะทำให้รังผึ้งหรือว่าหม้อน้ำเราผุนะครับ ที่พบบ่อยนะครับถ้า เครื่องยนต์ ต่างเครื่องยนต์คูโบต้าก็ดีนะครับหรืออะไรก็ดีนะครับถ้าเราไม่ได้ต่อสายยางเอาไว้นะครับ เมื่อเราเครื่องยนต์เราร้อนนะครับเราก็อาจอาจจะไหลลงไปในรังผึ้งนะครับทำให้หม้อน้ำด้านฝั่ง พัดลมนะครับผุกร่อนได้นะครับก็ทำให้หม้อน้ำเรารั่วนะครับ ถ้าเราใช้งานนะครับเห็นก็ดีไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นของแท้นะครับ แกะกล่องนะครับ ก็จะใส่กันได้พอดีนะครับน็อตก็ขันได้หมดทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนานะครับน้ำหนักก็จะเยอะกว่าราคาพันปลายๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ราคา สองพัน ปลายๆนะครับ ก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับ ราคา พันปลายๆก็น่าจะเป็นทองมาเป็นเนียมนะครับรังผึ้งนะครับ ก็จะแตกต่างนะครับวัสดุก็จะแตกต่างกันนะครับก็เลือกใช้นะครับตามงบประมาณเราด้วยนะครับ ถ้าเราปล่อยให้น้ำแห้งนะครับ เครื่องยนต์เราอาจจะเสียหายนะครับได้นะครับ ก็แนะนำ ถ้าเห็นรอยรั่วนะครับก็ให้เปลี่ยนหรือว่าไป เชื่อมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็เจ้าของก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า เป็นเครื่องวิทน้ำเข้านานะครับ ต้องใช้เวลาอ่าก็ใช้เวลาวิทย์ ทั้งวันนะครับบางครั้งก็เติมแต่น้ำมันนะครับไม่ได้ดูนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าถ้าน้ำรั่วนะครับก็ เครื่องอาจจะดับหรือว่าอาจจะเสียหายได้นะครับก็ให้เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับก็เลยอยากมาถ่ายให้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ หม้อน้ำ อี ที ใส่กันไม่ได้นะครับพัดลมก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับหม้อน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้อง อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องเลียนแบบนะครับเราก็ใช้ใช้ของเอ่อ คูโบต้าแท้มาใส่นะครับก็ใส่กันได้นะครับ รูน็อตตรงกันหมดนะครับ ก็น็อตก็ยังไม่ผุนะครับเครื่องก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณสักสองปีนะครับ ก็ น่าจะเติมน้ำไม่สะอาดนะครับหรือว่าน้ำที่ จากบ่อนะครับ ใส่ไปเลยทำให้หม้อน้ำผุ นะครับก่อน อ่า เร็วเร็วนะครับเร็วเกินไปเร็วไปนะครับ ก็แนะนำอย่างที่บอกนะครับใช้น้ำใช้น้ำที่เราดื่มนะครับหรือว่าน้ำถ้าเป็นไปได้นะครับก็น้ำที่สะอาดและที่เราดื่มเพราะว่า เขากรองแล้วอย่างที่บอกนะครับเขากรองความเป็นกรดความเป็น ด่างอะไรในน้ำออกนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ใช้น้ำสะอาดหรือว่าตามเติม อ่าน้ำลาน้ำยาหล่อเย็นนะครับ วันนี้ก็ แนะนำนะครับจำให้ดีนะครับว่ามีลูกยางตรงไหนบ้างนะครับบางครั้งน็อตมันเยอะนะครับเป็นร้อยตัวนะครับ ลูกยางก็จะมีที่ไฟหน้านะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็ ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็มียางแบนๆนะครับ แล้วก็ฝาครอบบนถังน้ำมันนะครับก็จะมียาง อีกนะครับ ยางแล้วก็บูทนะครับบางครั้งเราจะหาที่ใส่ไม่เจอนะครับ ก็พยายาม ถอดแล้วก็ จับนิดนึงนะครับจะได้ไม่เหลือนะครับ มันก็เป็น น่าจะหลายตัวพอสมควรนะครับ ก็จะไม่เหมือน อี ที นะครับ อี ที ก็จะน้อยตัวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่นะครับแต่ว่าน้ำหม้อน้ำผุนะครับ แต่ก็เจอเจอเยอะครับสำหรับหม้อน้ำผุและเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เราก็สังเกตนะครับว่าน้ำเราหายไหมนะครับเราก็สังเกตว่ามีคราบแดงๆนะครับไหลไหลออกมาจากข้างหม้อน้ำหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็ต้องสังเกตตรงนี้นะครับว่าทำไมหม้อน้ำเราถึงหายนะครับถ้าเราฝืนใช้ไปนะครับเครื่องยนต์เราก็อาจจะ เสียหายนะครับได้นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้วิทน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ ย่ำนานะครับ เครื่องก็จะสะอาดนิดนึงนะครับ ครับเวลาใส่ประเก็นยางนะครับ ผมไม่ได้ทากาวนะครับ ไม่ต้องก็ ส่วนตัวนะครับไม่ได้ไม่ทากาวไม่ทาจระบีไม่ทา อะไรนะครับเพราะว่าบางครั้งเราทาไปแล้วนะครับเราขันนะครับ จะเกิดอาการปิ้นของยางได้นะครับ ก็แนะนำนะครับไม่ต้องทานะครับ พอขันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ ดูว่ามีอากาศรั่วซึมไหมนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็แค่นั้นนะครับสำหรับเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ